อ่ะน้องก็หยิบ tiger tiger มาให้หม่าม้าหน่อยครับ tiger tiger ไหนนะ tiger
Yeah, yeah.
tiger อันไหนลูกดูสิไหนหยิบ tiger มาให้หม่าม้าหน่อย อ่ะลูก tiger โอเค มาขอบคุณครับมาไหน rabbit rabbit อยู่ไหนนะ rabbit โอเค มาหยิบใส่มือมามาโอเคครับ cat cat C A T cat cat very good โอเค lion lion อยู่ไหนนะ lion lion อยู่ไหนมาหยิบมาให้มาม่าเลยครับขอบคุณครับอ้าว giraffe giraffe โอเค good boy อ่ะ
Yeah.
sheep
Ah,
อ่าเก่งมากครับอ้าว
da, da,
ครับ
da, da,
bird bird อยู่ไหนครับ
da.
bird โอเคครับอ้าว dog dog D O G dog โอเคอ่ะ pig P I G pig หมูโอเค
Da, ba, ba, ba.
monkey monkey อันไหนนะ monkey น้องก็นิ่งๆสิลูกครับเก่งมากลูกอ้าว chick โอเคอ้าว duck duck โอเค very good
Uh, da, da,
good boy เก่งมากเลยครับตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเอาละแย่งกันละ
da, da, da,
อะไรนะนี่อันนี้อะไรลูกพูดซิอะไรครับ
da, da, da,
แกะแกะพูดซิแกะแกะ
da, da, da.
อ่ะแกะแกะพูดแล้วเสร็จอ่ะอันนี้จีราฟลูกอ้าวแล้วลองพูดซิส้มส้มอ่าพูดดีๆสิตั้งใจพูดดีๆอ่ะพูดแกะๆก่อน
Da.
อ๋อค่ะโอเคแกะส้มชมส้มอ๋ออันนี้แมว cat แมวน้องก็ครับแล้วเป็ดแล้วลองพูดเป็ดสิออสการ์ครับน้องก้าลองพูดเป็ดสิครับเอาเอาลองพูดเป็ดสิเป็ดเป็ดก่อนโอ้นมโอ้นมเป็ดเป็ดเป็ดอ่ะเราพูดใหญ่ๆสิใหญ่ๆ อ่ะ อ่ายายา อ๋อยายา อ๋อค่ะอ่ะไหนลองเป็ดเป็ดสิเป็ดเป็ด อ๋อเป็ดอ๋อ เก่งแล้ว ไหนแล้วคนนี้เก่งไหมน้องเกิ้ล ออสเกิลครับ ออสเกิล ไอจอมยุ่งออสเกิลไหนเนอะออสเกิลมีฟันกี่ซี่แล้วไหนมามาดูสิ ออสเกิลไหนมามาดูที่มีฟันกี่ซี่แล้วนี่นี่นี่ ออสเกิลไม่ทำน้องลูก